ทำปลาร้าทรงเครื่องนะคะ อันนี้ต้มเครื่อง ให้ออกรสชาติก่อน จึงใส่กะทิอีกรอบนะ อันนี้หางกะทิใส่ไปหน่อยหนึ่งแล้วจ้ะ ใส่กะทิพอเดือดแรงเอาปลาปลาดุกลง อย่าคนนะคะ แค่กดกด รอให้มันสุกก่อน ไทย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  อู้น้ำแห้งไปพี่น้องเอ้ย กะบ่ถือ เรากะว่าข้นๆไว้ก่อน ข้นเกิน ปลาร้าทรงเครื่อง ตักเยอะๆเลยเนาะ น้ำก็ไม่ค่อยจะมีเลย ปาริดาน่ะ พร้อมถ่ายคลิปมาก อยากถ่ายอยากถ่ายคลิปมาก แต่โทรศัพท์ไม่พร้อมถ่ายคลิปนะคะ <laughs> ขออภัยขออภัย <laughs> จะกินให้ดูนิดหนึ่งนะ ถ้ามันตัดก็อาจจะปล่อยให้จบเลยนะ ก็มีกะทิมีกระชาย ตะไคร้ หัวหอม น้ำปลาร้า อืมบอกรายละเอียดไม่ไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ตัดก่อน อืม มีพริก เท่าที่มีเนาะ เราไม่มีพริก ไม่มีพริกหยวกเนาะอืม มะขามด้วยนะคะอืม จืดก็เติมน้ำปลา ระวังเค็มด้วยนะอืม ปลาดุกก็ต้องล้าง เกลือล้างแป้งอย่างดีอ่ะอืม ดูกันนิดหน่อยพอพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชม นะ ถือเวลากันไปเลยเนาะ I will say bye when the phone stop. <laughs> เขาบอกว่ากินกับผักด้วยอืมแต่ยังยังไม่ได้เอาผักมาเอากินแค่นี้ไปก่อนเพราะว่าไปดาก็ใส่ถั่วใส่มะเขือเปราะเยอะอยู่นะ อืมอ่ะ ลาไปก่อนนะพี่น้อง Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye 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 bye. ลาไปก่อนเด้อเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า ไม่ได้บอกรายละเอียดปันไดซ้ำอืมเนาะไปหาดูใน YouTube มัน เยอะแยะ <laughs> อันนี้เอ่อเครื่องอัดมันไม่ค่อยดีจ้ะ โทรศัพท์เมมมันเต็มจ้า ลาไปก่อน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย.